ทำไมหมด
หอบไหมเนี่ย
ครูเมย์ก่อนครูเมย์ก่อน
หอบปะ
เหนื่อยครับ
เออเออ เอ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 นั่นน่ะที่ เหมือนมันเหมือนแพนทมายไปนิดคือถามว่าน่ารักไหมน่ารักแต่เยอะไปนิดหนึ่ง ไม่ต้องตาปากคือคำมันบอกอยู่แล้วว่าเออมันเยอะไปนิดนึงแล้วมันจะดูแบบ ไม่ต้องทุกคำนิดนิดหน่อยหน่อยกำลังน่ารักเยอะไปแล้วจะแบบ ฉันฟังออกนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหมือนแบบในกรอบสี่เหลี่ยมตรงช่องสิบเอ็ดอ่ะ
เออใช่ พูดแบบว่า คือนิดนึงอ่ะน่ารักแล้วมีเสน่ห์
ต้องเลือก
ต้องเลือกต้องเลือกต้องเลือกไม่ต้องไม่ต้องชี้ตาปะนิดนิดหน่อยหน่อยกำลัง
ว่ามีดีไหมดี
ฮะดีแต่เยอะไป
ทุกคำเกินไปเลือกหนูเลือกเอาแล้วแล้วมันเหมือนแบบ
อ่าทุกครั้ง
จะบอกว่าไงคะ เอ่อแต่ข้อดีที่เราเห็นจากการที่คุณทำทุกคำแปลว่าคุณเข้าใจความหมายที่คุณพูดทุกคำหลายอันเลยที่คุณแบบว่าคุณเข้าใจว่าคุณพูดอะไรอยู่ซึ่งเป็นข้อดี
อ่า
แต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะระวังอยู่กรอบสี่เหลี่ยม <laughs> ขึ้นเป็นซับไตเติลมา พี่เมย์เอาให้
คราวนั้นคราวนี้ ที่ที่ต้องจำนะคะเวทีมันมันมันสามสิบสี่เมตรนะแล้วหนูหนูใช้พื้นที่แค่นี้ เสียงหนูยังหอบจะทำยังไงวันพรุ่งนี้เหลือวันเดียวไม่ให้หอบแล้วก็คือแบบเวลามันมันอ่ะมันไม่ดิเนื้อมาหัวฟูๆนี่เอาให้แบบ
เออใช้ของที่เป็นประโยชน์หน่อยดิ
หลบไปเล ยเออขย่มหน่อย
อืม
นี่แบบ มันมันมันจะออกมันมันก็ไม่ออกอ่ะ
เหมือนแบบยังแก้ปัญหาที่ Comment เมื่อวานไม่ได้ว่าพยายามใช้ตัว ตอนนี้คือใช้มืออย่างเดียว
เออมือเยอะมาก
ตอนนี้คือสื่อสารด้วยมือ ตัวลืมไปแล้วอ่ะมันไปไหนได้อีกอ่ะ
คือตัวก็ออกจะ ตัวใหญ่ตัวยาวขายาวใช้ไปดิแขนแบบใช้ไปหัวก็ฟูใช้ไปเลย
ตัวยาวได้
<laughs> เนื้อออกปะ แค่นี้มัน
คืออย่างเมื่อวานตอนที่สระน้ำมาดีกว่านี้ คืออะไรรู้ป่ะคือครูครูเข้าใจว่าคุณยังจินตนาการไม่เป็นให้มันทะลุห้องไปอ่ะตอนนี้ครูครูเห็นว่าคุณเล่นอยู่บนพื้นที่เนี้ยจริงๆแต่คุณไม่ได้เล่นอยู่บนแต่ว่าเมื่อวานอ่ะตอนที่เขาอยู่บนพื้นที่จริงที่แบบพอพอให้ไปเล่น
ใหญ่ขึ้นมันก็ใหญ่ขึ้น
ตัวเขาก็ใหญ่ขึ้นอย่างเช่นง่ายๆคือ
ใหญ่
รอบเนี้ย สิ่งที่ครูบิวสังเกตเห็นชัดที่สุดคือแขนหนูเป็นเงี้ยสรุปว่าจะหนีบจักแร้ไว้หมดเลยแต่ตอนที่อยู่บนนั้นนะคุณจะเปิด แต่ก็ไม่ได้ตลอดนะแล้วก็เลเวลอะค่ะร่างกายของคุณตอนนี้มันมีแค่เลเวลเดียวคือยืนและยืนและยืนและยืน นึกออกไหมมันโหมันทั้งตัวมันอย่างที่ครูเมย์บอกมันทุ่มได้หมดเลยมันไปทั้งตัวมันจะเล่นอะไรก็ได้รายละเอียดของเพลงนี้มันมันจะตาย
กระโดดได้บ้างอะไรบ้าง
อืมกระโดดได้ แล้วก็ อ๋ออันนี้สำคัญ อย่าจ้องคนดูนาน อึดอัด
มากอืม
คือ contact กับเขาได้ ถึงขั้นกลัวคือแบบ
อืม ไม่ไม่หนุกแล้วอะไม่หนุกแล้วอะเริ่มแบบ
เออ
หนีไปไหน
เราเล่นเราเล่นกับเขาได้ มันเหมือนโดนคุกคาม ครูแบบครูแบบ
อยากอยากลองดูคือว่าที่จ้องคนที่แบบจะชนะคนดูอ่ะ
อ่า
อืม
ตบสิตบสิตบสิซึ่งลองลองลองสิมันจะนานแค่ไหนมันยังอย่างเงี้ยเลยอ่ะ จ้องตลอดต้องเอาให้ได้
แล้ว แล้วแล้วคุณคุณรู้สึกแบบว่าครูไม่ได้ยิ้มกลับให้คุณไม่ได้เล่นกับคุณเลยเพราะครูจะลองดูว่า แล้วมันเสียสมาธิตัวเราเองเพราะคุณอย่าไปคาดหวังว่าคนดูทุกคนเขาจะไป
มันรักเออ
หืออือกับคุณนึกออกปะแล้วมันจะทำให้ตัวคุณหลุดเองแล้วเมื่อกี้คุณหลุดจริงๆพอพอครูนั่งมองคุณนิ่งๆครูแกล้งคุณไม่เล่นไปกับคุณตาคุณเป็นอย่างเงี้ยสรุปว่าฉันดูไม่ดีคือมันมันหลุดหลุดนิดนึงแบบเฮ้ยไอ้นี่มันไม่เล่นด้วยเว้ยนึกออกปะคะแล้วในนั้นเป็นพันคนเราไม่รู้หรอก
มองไม่เห็นตาด้วยซ้ำไม่เห็นหน้าด้วยซ้ำไปเห็นแต่ดำๆอ่ะ
อืม ใช่
คืออย่าฆ่าตัวเองด้วยการไปมองจ้องหน้าคนจริงๆแล้วถ้ายูไม่เก่งจริงนะอย่าไปจ้องเขาเพราะเขาฆ่าอยู่ได้คนดูนี่ฆ่าอยู่อย่าไปจ้องคือมองผ่านๆนะมองผ่านๆไป
อืม แล้วเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าด้วยนะเขามองเรานิ่งๆแค่นี้เราก็ตายแล้วอะตายแล้วฉันสนุกขนาดนี้เธอนิ่งแค่นี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาเสียเซลล์เลยล่ะ
เออใช่ใช่ เออ
อืม
น้ำแข็งที่ว่าเมื่อกี้มันมันเป็นเพลงที่แบบเนื้อหามันแบบ มันเหมือนด่าคนนั้นอยู่อ่ะ
อืม
คือแล้วพอน้ำแข็งไปน้ำแข็งไปจ้องหน้านานๆมันดู
ที่เขาแอบว่า
มันแบบเออเออมันว่า
มันดูด่ามันดูเหมือนเอาหินปาเข้ามาในที่อยู่
แอบไหว คนดูไหมนี่นี่ด่า
โอ้ย
คือ
เดี๋ยวจะมีเรื่อง
คือพี่พี่ก็ยังคิดว่าจริงๆร้องเพลงแล้วสื่อสารแบบสบตาได้ถ้าแบบเพลงนั้นเรากำลังจะบอกรักแบบ
อืมอืม
เนี่ยเนี่ยจะบอกรักคือแล้วถ้ายิ่งแต่ว่ามันเป็นวิธีการว่าถ้าเราสบตาอย่างเงี้ยพี่สบตาครูเมย์อย่างเงี้ย ถ้าเขาเราเราเราอ่านออก
ปิ้ง
ถ้า ถ้าเขาเคลิ้ม ถ้าเขาเคลิ้มเราก็สบไปนานๆแต่ถ้าเกิดเขาเริ่มไม่เคไม่เคลิ้มละเปลี่ยนหาคนใหม่เพราะเดี๋ยวเราจะหลุด
หาคนใหม่
เนื้อเนื้อเนื้อออกว่า
หาคนใหม่
หาเหยื่อ
หาเหยื่อใหม่หาเหยื่อใหม่
แต่ว่าเมื่อกี้ที่พี่ที่พี่รู้สึกคือ พี่รู้สึกน้ำแข็งคิดเยอะ คือไม่ได้หมายถึงว่าไม่ให้น้องไม่คิดนะแต่มันเหมือนต้องคิดก่อนเตรียมไอ้คิดหมายถึงเตรียมตัวก่อนขึ้นหมายถึงที่ครูครูสอนเนี่ย คิดเยอะๆแล้วเตรียมตัวก่อนขึ้นอย่างที่อย่างที่ครูเงาเคยบอกมึงที่บอกว่า จำเนื้อให้แม่น แม่แม่นในวิธีการร้องให้ให้เป๊ะแต่พอขึ้นไปบนเวทีพี่ว่ามันต้องคิดน้อยลงเยอะๆเลยอ่ะมันต้องรู้สึกอ่ะ
อืม
พอคิดเยอะแล้วมันจะมันจะ
มัน
มันจะรู้สึกว่าเหมือน
ต้องแทบไม่คิดเลยด้วย
ใช่
กังวลอะไรบาง
ซ้ำ
แล้วหน้ามันจะออกอ่ะมันจะแสดงออกที่หน้าว่าเราคิดอยู่อ่ะ
อย่าง อืม
แล้วมันจะไม่สด มันไม่มันไม่มันไม่ไลฟ์อ่ะมันจะ
อืม
fake หมดเลยอ่ะมันจะเป็น
เหมือน ปรุงมาแล้วปรุงมาแล้ว
เออมันเตรียมมามันเป็น
สุกไปหมดเลย
คือคือใช้การ
ศิลปินต้องดิบ
ใช้การซ้อมเยอะๆให้เราให้เราชำนาญอ่ะแล้วขึ้นไปแล้วลุก ปล่อยมันไปอ่ะ
แล้วอย่าไปล็อกตัวเองกับแพท
อืม
กับความดีงามเก่าๆคือตอนนี้เหมือนเรารู้ว่าอันนี้ดีแล้วเรา
อืม
ผมว่า
เก็บมันไว้
สองสีนะ
เวลาซ้อมให้ซ้อมหลายๆแบบ จนคุณไม่มี pattern จนเมื่อคุณอยู่บนเวทีคุณจะหยิบอันไหนมาใช้ก็ได้แล้วคุณจะไม่ตื่นเต้นด้วยเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าคุณติดกับ pattern สร้างมา pattern เดียวปุ๊บคุณจะตื่นเต้นแล้วกลัวลืมอุ้ยจังหวะนี้มันต้องเล่นนี่ว่าอุ้ยมันผ่านไปแล้วฉันยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะนึกออกไหมแต่ว่ามันมีอีกตั้งหลายจังหวะให้คุณรออยู่อ่ะ นึกออกปะฉะนั้นเวลาคุณซ้อมนั่งซ้อมนอนซ้อมกระโดดซ้อมวิ่งซ้อมซ้อมสิบแบบไปเลยจนคุณจะหยิบอันไหนมาใช้ตอนไหนก็ได้เอออย่าไปยึดติดกับของเก่า นะมันมันถ้าเกิดคุณไม่เล่นกับปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นนะตรงนั้นคุณไม่รู้หรอกว่าคนดูส่งให้คุณยังไงคุณได้รับพลังจากคนดูยังไงคุณอยู่แต่กับอดีตอ่ะของมันก็ไม่ใหม่แล้วมันเดทไปแล้วนึกออกปะลูกใช่หนูเป็นคนโชคดีที่หนูเป็นคนที่แบบร่างกายแบบใหญ่เนอะแบบแขนขายาวผมเผมอะไรใหญ่ไปหมดเลยแถมแถมตัวเราก็เป็นคนที่
อืม
รู้จักบีดรู้จักอะไรทั้งหมดเลย ปล่อยให้มันออกไปเอง
ใช้ ใช้เป็นประโยชน์ใช้เป็นประโยชน์
อืม
ครูครูในฐานะครูร้อง ครูนั่งหัวเราะเพราะครูไม่รู้สึกว่ามีนักร้องร้องให้เราฟัง เหมือนมีช่องสิบเอ็ดจริงๆอะ เสียงเขาเพราะดี เนอะแล้วก็เมื่อกี้ครูนุ้ยเขา ครูทำมือแล้วไม่เห็นยก ร้องตอนแรกเบา dynamic ดีอะค่ะใช่ไหมแต่มันเบามากเวทีจริงไม่ได้ยินหรอกนะอย่างเงี้ยต้องอย่างนี้เลยติดเลย
ไม่ติดปาก
อย่างเงี้ยเดี้ยงบนเวทีจริงไว้กับปากตลอดเวลาจนครูแก๊ปไปดันให้อะถ้าความเป็นจริงเขาดันปะเหมือนว่ามันมีอะไรดังขึ้นหรือเปล่า นิดหน่อยถ้าดันจริงก็หอนเหมือนเมื่อวานที่เขาบอก dynamic ได้ ไว้ใกล้ปากหน่อยเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าต้องมาดันช่วยอ่ะเพราะดนตรีเพลงนี้มันกระหึ่มมากนะ เออ
ปรบมือปรบมือหลอก แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะหมอปรบมือ
เขาบอกให้ตบ
ปรบมือที่ไมค์อ่ะตบหลอกนิดนึงมันเมื่อกี้มันพึบพึบเลยเออ
ตรงแขนก็ได้นะ
ไปตบจริงๆใส่ไมค์มันดัง
ตบ
เพราะจริงๆมันสามารถแขนก็ได้
ระวังนะ ทุกคนเลย
ตบใหญ่ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าไปตบ
เหมือนจะโดนไม่ต้องโดนน่ะเออแล้วเอามันมัน ตบจริงๆพึบพึบทั้งคออ่ะ
ตกใจแทน
เออนะคะ เสริมอะไรไหมคะโอเย
สัญชาตญาณดีอยู่แล้วตามสัญชาตญาณตัวเองไป
้
ไม่มีท่าโค้ง
อ๋อเอ้ยแต่เอวอันนี้ดีขึ้นแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวให้โค้งเลยขอโค้ง
ไม่มีเอวน้อย
เอวไม่ยักแล้ว
ร้องโอเคไหมคะ
โอ้เสียงแตกดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้โค้งเลย
ไม่เพี้ยนเอาอะ
ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยน
หน่อย